ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานีทุ่งบูรพาชมการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกดิวิชั่นหนึ่ง เทพอินทรี สโมสรอุบล ยูเอ็มทียูไนเต็ด ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ Kenta Yamazaki สโมสรอุบล ยูเอ็มทียูไนเต็ด ได้ประตูจากผู้เล่น
หยอดบอลขึ้นหน้ามาครับจะพลิกตัวยังไงครับ เปิดเข้ากลางมาได้เอาสกัดไม่ขาดซ้ายครับยิงโอ้ชนเสาเข้าไปได้คืนลูกหนึ่งแล้วครับเอาแล้วครับขอนแก่นโอ้โหยิงดีจริงๆนะครับ สับด้วยซ้ายครับประตูปัดไม่ถึงครับแล้วเบียดเสาเข้าไปเลยครับ ไล่มาแล้วครับหนึ่งต่อสาม
อมรธรรมนามครับที่ได้ยิงลูกนี้ครับ แล้วผู้รักษาประตูไม่ทันได้ตั้งหลักเหมือนกันครับ โอ้เนี่ย ยิงสวยเลยครับยิงเอาเข้ามุมแล้วก็ไปชนเสาครับดูจังหวะอีกทีนะครับบอล เปิดมาจากทางด้านซ้ายนะครับบอลเอาหัวมอนอยู่ว่างๆแล้วไม่ต้องจับครับ ทับบอลเล่เข้าไปเลยครับแบบนี้ โอ้โห โอ้ลุยขึ้นมาสวยครับแล้วก็บอลมาจบที่อมรครับ วางเท้ายิงเลยครับ มันจริงๆครับลูกนี้
ตันทีมที่เลยนะครับ
สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบ หมดเวลา สำหรับการแข่งขันครับต่อไปนะครับสโมสรอุบลยูเอ็มทียูไนเต็ด
ครับสำหรับ ในวันนี้นะครับก็ต้องขอโทษแฟนบอลขอนแก่นยูไนเต็ดทุกท่านครับ รูปเกมในวันนี้เนี่ยเรา เสียประตูเร็วนะครับ นักเตะเนี่ยลงไปช่วงห้านาทีแรก ยังไม่มีสมาธินะครับก็เลยทำให้เสียประตูในในช่วงห้านาทีแรกแล้วก็มาเสียอีก ช่วงนาทีที่เก้านะครับทำให้ เราค่อนข้างจะเล่นได้อย่างลำบากนะครับแต่ว่า นักเตะทุกคนนะครับก็ถือว่า เล่นอย่างสุดกำลังนะครับ สุดแรงที่มีนะครับก็สามารถยิงคืนมาได้สองลูกหลังจากนี้นะครับก็ ต้องรอดูว่าโค้ชใหม่ของเราเนี่ยจะเป็นใครนะครับคิดว่าไม่เกินวันจันทร์นะครับจะจะจะมีการเปิดตัวโค้ชใหม่นะครับก็ฝากแฟนบอลขอนแก่นยูไนเต็ดทุกคนติดตามดูนะครับว่าจะเป็นใครสำหรับ ทีมเรานะครับก็ยังมีเวลาจูนทีมอีกประมาณสามอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้นักเตะทุกคนก็จะ ซ้อมอย่างหนักนะครับเพื่อให้เรากลับมาสู่เส้นทางของเราให้เร็วที่สุดครับ ขอบคุณครับ
Light, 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 you're my flashlight, light, Light, you're my flashlight, light, light, you're my flashlight, light, light.